จุ้งกะจ้ะพี่น้องจ๋าพอกันก็ยายบัวลาผู้หญิงหากินในวันที่สามธันวาจ้ะพี่น้องจ๋าสามธันวาซึ่งตรงกับวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องมาก้นมั่นอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาพอป้ามั่นแซงจ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ มี ตั้งแต่เพียงแนวเดียวเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก้นมากกับบ่ท่านพอหัวเด้อพี่น้องเด้อบ่ค่อยลงหัวจ้ะพี่น้อง คลอแคแล มีแต่แนวเดียวเลยพี่น้องเอ้ยปลามันแซงดงมันแซงคักๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าหมองนี้บ่ทันได้พอหัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ไปจ้ะพี่น้องจ้าก้นเบิ่งอีกก่อนจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะพี่น้องหัวมันเพิ่น เครือหลายหลายพี่น้องเอ้ยไข่มันสมลงหูนี่แปดหาบก็เอาไปบ่เบิด คันแม่นสมลงหัวจ้ะพี่น้องโอ้ยยายบัวลาเว้าผิด ขัดยับลงมารอๆฟังหวยก็คือจังดินคือจังส่งป่องป่อง ดังบืบบืบบืบ หัวงามๆเลยจ้ะพี่น้อง มันแซงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าดินอื้อหือ ดังปกมาหนึ่ง มันยังเป็นมันยังดอกพี่น้องเครือมันหลายหลาย ปนกันอยู่ สุด น่าจะเป็นมันอีดอกจ้ะตัวนี้ บ่ได้น้ำเหงาน้ำติ้งเลยจ้ะพี่น้องจะบ่ล่าซาวหาไปโหลดเบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่มีแต่เครือมันเลยค่ะ นี่ แต่ว่าบ่ค่อยลงหัวปานใดมี ตั้งแต่เพียงเครือมันพี่น้องเอ้ยนั่นล่ะหอยย่ำยางอยู่นั่นมีแต่เพียงเครือมันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยลงหัวปานใด นี่ขอรอแค่แลเบิ่งแน่ จังซี่ล่ะ เสียงขี้ดินพี่น้องเอ้ยเป็นตาหัวห้าวหน้าแข้งหัว ห้าวหยังนี่ แต่ว่าหากว่าเป็นหัว หัวบ่ใหญ่ อืม จับแล้วกัน ใส่หัวหน่อยหัวใหญ่โอ้ย ยังไง อืมพี่น้องเอ้ย ซับอีกแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เครือหลายหลาย มันหาว่าลงหัว ปอกตะแปก นี่เวลาสีน้ำติ่งนี่นี่ก็แมนพี่น้อง นี่ก็แมนนี่ นี่แมนหมดเครือมัน เครือหลายคัก ซับอีกคือเก่าเลยพี่น้อง ยายมองอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้าออกจากมองหันแล้วจ้ะพี่น้องก้นจนเมื่อยเครือหลายหลายหาบ่ไข่ลงหัว ลงห่างๆจ้ะพี่น้องยายบัวลาก็เลยเศร้าก้นเนาะมันก็มีไอ้ฮือพี่น้องเอ้ยบัดนี้ยายมามองนี้จ้ะพี่น้องนี่ก้นไปแล้วเครือหนึ่งได้มาหัวหนึ่งทอดนี่พี่น้องเอ้ยมันแซงเครือหลายอยู่จ้ะนี่สี่เครือหาเครือหกเครือเบิ่งยายบัวลาสิลองซาวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นหัวบ่ใช่ล่ะ ซาวไปเลยล่ะบ่ได้น้ำหากน้ำติ้งดอกพี่น้องเอ้ย ฟังหวยอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หวยน้องหวยน้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> หมานแต่ของหน่อยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มาจ้ะพี่น้องไปก้นมาแล้วก็มากินตัวจ้ะบัดนี้ อันนี้มันสองมือเด้อพี่น้องเด้อไปมือนี้ก็ได้ซ้ำพี่ซ้ำน้องเห็นนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้าประมาณโลกว่าๆ ก้นจนเมียจนลาพี่น้องเอ้ยยางจนวาลา ซาเครือมันนั่นหลายหลายๆพี่น้องเอ้ยคันแม่นลงหัวนั่นนะ เป็นรถก็เอามาบ่หมดจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ลงหัว ดินก็พุยๆนึงได้จ้ะดินพุยๆดินบ่แน่น ดินหลวมๆกล่องฮึบฮึบฮึบอยู่ หากบ่ลงหัวจะบ่ลากก็เงืดคือกันไปสองปีแล้วมองนี้ ปีหน้าคือสิบ่ไปไกลดอกจ้ะพี่น้อง มีมันอยู่สามชนิดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันหาก บ้านพี่น้องเอิ้นมันหยังอันนี้ยายบัวลาก็บ่จัก มันชนิดนี้เขาสิเป็นอัน คันหัวบ่ใหญ่อีหลีเขาสิเป็นเส้นไหมจ้ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้บ่เป็นเส้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันแซง เหนียว แกงใส่ปลา อ๋อใส่ปูก็แซ่บแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง แกงได้คือกันกับเผือก เหนียวดีค่ะ เฮ็ดของหวานก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องเบิ่งคลิปเห็นเขาเจ้าคนมันเพิ่มพี่น้องเอ้ยอยากไปอยากไปแต่ไปบ่ได้พี่น้องอื้อหือ อันนี้มันหักเครือเป็นแบบใดเครือก็คล้ายๆกันกับมันทั่วไปพี่น้องแต่ว่าเครือเขาใหญ่จังซี่จังซี่ ถึกมองลงหัวก็ลงว่าซั่นบ่ใหญ่อันนี้กัดมาหน่อยอยู่จ้ะ ดินโพนตัวนี้หัวเขาก็เลยแบบ อันนี้ยังปลาคนมาแต่ว่าน ได้หัวเดียวพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปไปถือบทอันนั้นกัด บทตะน้อยคล้ายๆบทลิ้นไฟนะ หอม พุยดี มันแห้งกับเผือกกับมันนี่ล่ะ หัวน้อยๆจังซี่ เหนียวดี หอม หอมแบบใด เขาก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือจั่งกลิ่นเผือกจ้ะพี่น้องเผือกเขาก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขามันป่ามันดงมันธรรมชาติเขาก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขา นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าแนวอยู่แนวกินตะพอตะแม่เพิ่นพากินเนาะพี่น้องเนาะวิถีบ้านนอกวิถีชนบทจ้ะพี่น้องจ้าแนวอยู่แนวกินอาหารตามฤดูกาลจ้ะพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดยายบัวลาก็สิขอตัวจากพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดส่งดาวกำลังใจจากพี่จากน้องทุกคนทุกท่านจ้ะพี่น้องจ้าจุงกะสวัสดีจ้า